คำเตือน คลิปนี้มีคำหยาบที่ใช้เพื่อความบันเทิงเท่านั้น น้องๆ เพื่อนๆ ที่เข้ามารับชม โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม และไม่นำไปพูดกับเพื่อนๆ หรือผู้ใหญ่นะคะ
ตุย
บัฟเหมือนไม่บัฟ
ตุยโอ้ย ตุยเราเช็คท่อเยอะเยอะๆๆฉันย่อยอย่างนี้อยู่ย่อยอย่างนี้อยู่
อยู่กับท่อ แกมันไม่ได้งัดยังรู้เลยไม่รู้ท่อตอนเนี้ย
ฉันคิดว่าฉันรู้เพราะฉันเป็นผู้อย่างรู้
ใช่แกยังรู้แกต้องเติมมาให้ได้แน่นอน
ฮะฉันเป็นผู้อย่างรู้ตรงไหนฉันเป็นแมงมุมเธอฉี่ใส่ท่อไว้เลย
ให้ฉันยืนฉี่ย่องฉี่
อืม
ทุย
每次都想要从何觉但时间连自己。
เออเราจะไปขายหนมยายได้หรือเปล่าอุ้ยหนมยายเล่นไม่ได้
ตัวอะไร โอ้ยแมงก้อนใหญ่มาก
อะไรอ่ะ
ตูด หมายถึงตูดใหญ่มาก
ฉันตูด ก็สวยค่ะ
โอ้ my god ตูดใหญ่ไม่ได้แปลว่าสวย
จ้าในชีวิตจริงก็เหมือนกันนะคะ
ไม่ตกก็บุญแล้วนะฮะ
นั่งนินทาถึงบุคคลที่สามหมายถึงเราสองคนไม่ตกนรกใช่ไหมคะ
ตกแล้วตายแล้วก็ตก
อ๋อโอเคตกแล้วแต่ว่าเออใช่ตกอยู่ชีวิตตอนนี้ตกอยู่แต่ยังไม่ตาย
ยังไม่ตาย โอ้มึงกูบิงติก
เป็นไรฉันรู้ว่ากีเธอเป็นแบบ oversize ฉันก็
ติด
oversize เหมือนกันจะเจอคนได้ยังนะฮะวันนี้เออเดี๋ยวฉันเดินหาตั้งแต่เรือจนถึงตอนนี้หูขึ้นอย่างเดียวไม่เจอใครเลย
เออ ลงไปแล้ว
โอ้ยเม็ด กว่าจะโดนพี่ก็เดินไวยังเลยคะ
แกมันวัวขึ้นไปแล้ว
แกมันไปใส่ เออฉันสู้ฉันก็สู้อยู่เธอมีการล็อกกงล็อกเก็ตด้วยนะแหม เออแล้วนี่จะหยุดได้ยังจะหยุดได้ยังจะหยุดได้ยังฮะอีคูล็อกนี่นะจะหยุดได้ยังอีเจ๊
ไปละไม่ได้
เออแผล free เอา อะ ทำอะไรขายขำถ้ามันตีทันนะฉันจะโกรธมากนางนี้ยังไงก็ต้องตาย
ที่เป็นอีไลน์นะ
ไงมันก็ต้องตายเออ
ง้าง
โอ้ยมันก็ยังจะทันโคตรจะด็อกเกมอ่ะนางหลุย
แกเราต้องโซนเครื่องแล้วงั้นแพ้แน่
ทำอะไร โอ้ ตุ้ยทำไงดีอ่ะเธอฉันโดนลุมมูลี่ ฉีดน้ำหอมทำไมคะไปเลยก่อนอีศาสตราจารย์มันเม็ดดีนะ ต้องบลิงเก็บเสียงประทัดอย่าเพิ่งดังกลางวานบ้านป่าขอให้อีนี้ได้นั่งก่อนโอ้ยยังดึงกันทันน่ะ
อ๋อ เจอกูโซเจอกูโซ
นางแมทไทอัสมันเม็ดมากเธอ
ระบบฮันลุมเว้ย
พลังฮันลุมต้องมาแล้วป่ะ
เจอฮันลุมแน่
ฮันลุมเลยลุมเลยบิงไป ตีทำดีมาก <laughs> ต้องลุมแล้วจังหวะนี้ไม่ลุมไม่ได้ไปฉันบังคิกเก็ตให้เราได้พักซื้อของตีศาสตราจารย์ตายแล้วจบไป
ไปโซนเครื่อง ผมไม่มีใคร
ลุมต้องลุมแล้วเจอคิกเก็ตแล้วขอคิกเก็ตก่อนผีพุ่ง
ไม่กด ไม่เป็นไรค่ะจะเดินไป
ผีพุ่งใต้ ตีกันได้เปรียบคิดว่าแกจะรอดจากทะเลเหรออีแฝด โอ๊ยปากเบี้ยวยังไงไหนบอกแมงมุมบัฟแล้วอุ้ย เมตร
ปั๊บ ปั๊บเหมือนไม่ปั๊บ
ตุ้ยไม่เอากังวานบ้านป่านะคะไม่เอาโอ๊ย ถุยไม่ทันอีกอะ ตีอีหลุยไปแล้วกันโอ๊ยหลุมโดดเธอเจอคิกเก็ตปะต้องลุมแล้วจังหวะนี้ไม่ลุมไม่ได้
ลุมเลยลุมเลย สวยแกไปเลยแกไป
<laughs> นั่งจมกองส้วมอยู่ไม่ลุมไม่ได้แล้วค่ะจังหวะนี้ต้องลุมแล้วแล้วอะไรมันตื้อดืดตื้อดืดนักกะหนาเนี่ยฮะคอมฉันเฮ้ยจะว่าไปใหญ่มันก็รีไวขึ้นนะเนี่ยมาจิมาเลยไม่เป็นไรจู้ได้เอาสิมามาจิมาเลยมาจิ ตายไอ้ย่าเฮ้ยมันสปินน่ะมันสปินไม่คิดว่ามันสปินได้คนเดียวหรอฉันก็สปินได้ค่ะอีเตให้แผ่นไม้ ถุยดีเฟกช้านะเรานะแกนางไม้สาบนี่มันจะตายใช่ไหมโอ๊ยบังอาจสวนผีหลีหูเก่งมากขอบใจแต่
อ้าวตีว่าวมึงตีว่าว
ไม่เป็นไรเดี๋ยวก็โดน
หมายถึงมันตีว่าวไม่ใช่ฉันตีว่าว
ฉันก็ตีว่าวนางนี่มันเมด
พวกตีว่าว
มันกระบะถึกเนาะจักมันเกมอีหยังกับบะฮูอีเจ๊ตุยนางอีไลอีไลมันมาช่วยเก๋มันเซฟแมงสาบมันบังอาจมาก
มันยิงฉัน เจอกูแน่รู้มันยิงฉันเมื่อไหร่ฉันมีตันไหว
เลิศมาก แรงมากแกฉันเจอผู้อย่างรู้อยู่ไม่เป็นไรยังไงก็ได้หมดแต่เหลืออีกหนึ่งผู้อย่างรู้นะสิท่ออยู่ไหนวะต้องพนมมือขอพรกับนางไม้จ๊ะนางไม้จ๋าก่อน
นางไม้จ้านางไม้จ๋า
อุ๊ยใครไปเตะแถบเราข้างบนน่ะเห็นนะเว้ย
ขอแปดตัวขอแปดตัวตรงเออกับคอ
ขอพันตัวตรงฉันเจอคนชื่อแสลงแล้วเธอแหม่ลงมาหาถึงที่ด้วยอ่ะฉ่ำไปอีเจ๊คิดว่าจะหนีฉันพ้นเหรอฉันเป็นนางไม้เลยนะเว้ย
มึงเจอกู
ฉันตีแอสมันอยู่บอกฉันทีว่าคนที่มีคือคนที่เป็นไซโคโลจิสเธออย่าลืมเช็คท่อด้วยนะเธอเช็คท่อด้วยฉันย่อยยังยี่อยู่ย่อยยังยี่อยู่โอเคงั้นคนที่มีแฉลงก็คืออีเจนี่ใช่ไหมมันมีน้ำหอมนี่
มันงัดแหละ อยู่กับท่อ แกมันไม่ได้งานมันไม่ได้งาน แกอยู่กับมันเหรอ
ใช่ นั่นก็คนที่มีแฉลงคือผู้อย่างรู้อันนี้ก็นั่งดมหญ้าไปก่อนละกัน
ยังรู้เนี่ยไม่รู้ท่อตอนเนี้ย
ฉันคิดว่าฉันรู้เพราะฉันเป็นผู้อย่างรู้
ใช่แกยังรู้แกต้องเจอมาให้ได้แน่นอน
ฮะฉันเป็นผู้อย่างรู้ตรงไหนฉันเป็นแมงมุมไม่รีบเรายืน จ่อท่อไปเลยเธอฉี่ไม่ใช่หมายถึงเธอฉี่ใส่ท่อไว้เลย
ให้ฉันยืนฉี่ย่องฉี่
เอาตามที่เธอถนัดละกันปกติ
เจอแล้วปันยูมึงเจอกูแน
นั่นแหละฉันก็เจอแล้วตรงนี้เหมือนกันมันมีแฉลงป้าที่ตูด
่
อืม
ทุย
เฮ้ยสมจริงมากเลยอ่ะ
แกเรียนคุยที่สุด
ไม่เคยทำมาก่อนนะคะแต่ว่า
นางไม้แต่อุ๊ย
โอ๊ยโอ๊ยเออหนีโดนแล้ว
ไม่ตายแกไปจับนักวิทยาเลย
นางไม้ จ้าซิ่งไปค่ะซิ่งไปค่ะแรงได้อีกค่ะแรงได้อีกค่ะอุ๊ยบังอาจมากลุกเองต่อหน้าฉันได้ยังไงอู้อู้เธอมันหายฉันทำเซอร์เสียเธอ
นางตีแล้ว นี่นี่ มาขนองแรงค่ะอู้ตกพูดตก แต่อีกหนึ่งแรงได้ค่ะ
เสียที่ไม่ได้แปลว่าตายอะแต่ว่าเสียแบบเสียที่สูญหายอะอุ้ยหูเคินเจอตัวมาแล้วนะคะนี่คือนางตัวต้นเรื่องนะคะเธอมันอยู่แถวท่อจริงด้วยจังหวะนี้แหละสปินมาตบ
เอแกฉันว้าไปเลย ฉันจะไว้อะไรเต้นไว้อะไร
ขอทีหนึ่งได้ปะ เออ <laughs> ฉันจะแหกกีโชว์มัน
เวลาเดี๋ยวจะอุ้ม
<laughs> เธอฉันอยากห่อหมกฮวกอะอยากห่อหมกฮวกแป๊บนึงฉันจะห่อฉันจะห่อ
เอาเลยฉันขอปั๊ม
เธอเธอ
ห่อเลยโอ้ยห่อเร็วห่อเร็วห่อเร็ว
เธอเธอเธอ
เดี๋ยวแกมาห่อแกมาห่อแกมาห่อ
มันห่อใช้ใหญ่เท่าไหร่อ่ะนี่ห่อหมกฮวก
50 50
เลย
จบ แค่นั้นแหละ
เกือบแล้วเกือบแล้วก็เก็บ8ไปสิคะ
ไปนะพี่ อุ้ยแล้วแต้มเต็มกันหมดเลย
จริง
พวกเราเก่ง
พวกเราเหนื่อย
ใช่พวกเราเหนื่อยมาก
หอบขึ้นแล้ว
อีกคนเล่นในโทรศัพท์อีกคนเล่นในคอมโอเค
เออเออ